เดี๋ยวติดตามครับนี่แค่คู่แรกนะครับ เปิดหัวครับ มวยวันศุกร์ก็เหมือนเดิมครับคู่แรกๆนี่แม่ ถ้าติดเครื่องติดจรวดแล้วก็เดี๋ยวสนุกครับ แดง22ปีครับจากกทมครับลูกศิษย์ของหมวดสีโอปอครับ น้ำเงินวัฒนานั้นจากอุบล20ครับห่างกัน2ปี เริ่มขยับเข้าหาแล้วครับทางด้านของวัฒนา เสริมพรวิวัฒน์ครับเข้มกว่านิดนึงครับ จากอุบลเดินชนแล้ว ได้ลอยครับครับเหน็บด้วยเข่า กลางเวทีครับ ยัดทรายเข้าไปครับคุณสุทธิพงศ์
โอ้โหนี่ครับพี่นก โอ้โหนี่ครับยกสองยกสองนี่พร้อมรบมาประเภทฝีมือครบเครื่องนี่ครับมาสลับเสียบซ้ายเอ้ามาตอนนี้วงในวัฒนามาเกาะไว้เกาะไว้โอ้โหแต่ว่านี่ครับมาพร้อมรบมาลูกเก๋าลูกเก๋าโอ้โหหักเอามวยเข่าลงมาอยู่ข้างล่างเลยครับ
มาลุ้นบนเวทีนะครับ
ค่อยๆซึมไปเรื่อยๆครับแค่ยก2ครับใจเย็นๆครับคุณสุทธิพงศ์
ครับโอ้วันนี้ต้องยอมรับเลยครับมวยมันวันศุกร์นี่เอาโอ้โหโอ้ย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 เอาพร้อมรบกับวัฒนามาเป็นคู่เปิดหัวนะครับมาคู่นี้จริงๆนี่ตั้งคู่เอกหรือว่าคู่รองสบายสบายเลยครับโอ้ยหมดยกสองหมดยกสองครับ
แดงพร้อมรบนะครับน้ำเงินวัฒนาเข้าใกล้ไปเรื่อยขยับเก่งนิดนึง อ้าวอย่า พร้อมรบอย่านะซ้ายไป เข้าใกล้ไปแล้ววัฒนา ทนไหวอยู่แล้วโอ้โหหมัดไป
โอ้ย
ล็อกมาตี ตัวยาวกว่านะครับวัฒนากรรมการแยก
มานี่ครับมาแย่งอาชีพก่อนครับตอนนี้พร้อมรบมาคล้องไว้ก่อนไม่สนวัฒนาลูกศิษย์เสียฟิลมาถอยไม่ได้ครับถอยนี่ตัวปลอมวัฒนาติดเข้าไปติดเข้าไปเดี๋ยวดูพร้อมรบ เดือดเดือดแน่ครับตอนนี้วัฒนาขยับเครื่องติดแล้วครับวัฒนา เอาติดเข้าไปโอ้โหมาเสียบดอกที่สวยครับวัฒนา
ครับเริ่มจะเด้งเข้าแล้วนะครับแต่ว่าต้องฝ่าดงแข้งหน้าของพร้อมรบเข้าไปก่อนนะครับ ดูการตั้งแขนไล่แขนของพร้อมรบครับ ลดกาดสบายๆแล้วครับดึง หลุดแม่เสียบสวนครับเอาแล้วครับฟัดไปอยู่ล่างครับคุณสมิงขาว
แม่ถ้าสูสีชิงดำเลยโดนลูกนี้เข้าไปนี่เป็นเรื่องอ้าวชนอีก แม่วัฒนาแก ยาวดีเหลือเกินนะครับเข้าใกล้ไปอีกใกล้ไปเรื่อยเอ้าโอ้เตะยัดมา นายแกตีขาไว้พร้อมรบ ต้องพร้อมและรบด้วยนะครับการประวัติแยก
เดินชนเดินอัดแล้วครับ ใบสั่งมาแล้วสั่งให้ลุยสั่งให้รบครับ ทั้งคู่ ยกสี่ไฮไลท์ชี้ชะตา ทีต่อที เข่ากับนอกนอกกับในคุณสมิงขาว
ลุ้นไปเรื่อย เดินวัฒนาเดินสิเดินเอาโอ้โหเตะยัดไปเทกระจาดเลยเอา
ครบองค์ประกอบครับแสงสีเสียงกองเชียร์บรรยากาศอาวุธ อย่าตอบตัวเองขยันเข้าไว้ขยันเข้าไว้คุณสมิงขาว
อ้าวลูกหนักลูกเน้นลูกในลูกคาลูกบิด อ้าวน้ำเงินวัฒนาฝ่ายแดงพร้อมรบหมัดไปแล้วอ้าวก่อนจะมาโดนบ้างแล้วเบาโดนบ้างแล้ว นอกของชั้นบ้างแล้วพร้อมรบแม่ก็ใช้วิชาตัวเบาเลยนะครับ
โอ้โหนี่ครับมวยมันวันศุกร์คู่เปิดหัวครับมาเอามวยเกรดนี้ระดับนี้มาเปิดหัวคู่แรกโอ้ยพร้อมรบวัฒนาตี โอ้โหตอนนี้วุ่นวายแล้วครับสถานการณ์ในเวที ออกมาเดินก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับพร้อมรบโอ้ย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 บวกหมัดกันเอาโอ้ยมาพร้อมรบตีเอาวัฒนาตีโอ้โหตอนนี้โอ้ยพี่นก
ไม่มีใครยอมใครครับ ไม่มีใครยอมใครครับมาครับ ประเภท3 วา 2 ศอกไม่มีครับคู่นี้ ต่างคนต่างใส่กันครับคุณสมิงขาว
โอ้โห กรรมการ ต้องรีบแยกนะครับ บรวัตรแขกสินธรรีบแยกเลย อ้าวโอ้แกคาเลยนะครับทางวัฒนา แกแข้งขายาวโอ้โหทีมบอกไม่ต้องเข้าแล้วอ่ะวัฒนาไม่เข้าตามทีมแล้วต่อยไปพร้อมรบ แม่แกตั้งกำแพงคาไว้เลยนะครับ แม่แกเพียรเหมือนกันนะครับพร้อมรบแต่ว่าวัฒนานี่แกตั้งโต้ไว้เลยตอนนี้
อ้าวนี่ครับมาอีก1 นาทีกว่าๆนี่ครับอ้าวอ้าวอ้าวตอนนี้อ้าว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 มวยเดินมาถอยมวยเดินมาถอยโอ้โห มาเดี๋ยวขอสวยๆชุดเดียวครับพี่นก
เดี๋ยวดูครับ
อ้าวมายังไม่เข้าจุดโฟกัสอุ้ยแต่ว่าวัฒนาล่อก้านคอ โอ้โหมันจริงๆครับตอนนี้
มาปลายยกแล้วนะครับ คู่แรกวันนี้นะครับของ True4U มวยมันวันศุกร์ก็ช่อง 24 ให้ท่านได้ชมมวยสนุกมวยมันกันทุกวันศุกร์โดยท่านดร.พงษ์เศรษฐไพฑูรย์ แล้วก็ทั้งเสี่ยเนานะครับ เสี่ยตังพร้อมทั้งเสี่ยแบนแล้วก็ทางณัฐเดชด้วยนะครับหมดยกสุดท้ายเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งกรรมการผู้ห้ามบนเวทีก่อนนะครับปรวัติแขกสินธร แล้วก็ข้ามฟากมาใบสุดท้าย แล้วก็ชูให้น้ำเงินนะครับวันนี้ก็คือวัฒนานะครับเสริมพรวิวัฒน์ เป็นฝ่ายชนะพร้อมรบนะครับสีโอปอคู่แรกวันนี้ของ True4U มวยมันวัน